ชีวิตล่าสุดหญิงฌัชฌาทิ้งชื่อเสียงนางเอกหายสิบปี คนพลิกแผ่นดินหามานานเก้าปี ชีวิตล่าสุดหญิงฌัชฌาทิ้งชื่อเสียงนางเอก เริ่มต้นใหม่เป็นมนุษย์เงินเดือน หันหลังให้กับวงการบันเทิงไปพักใหญ่เลยทีเดียวสำหรับอดีตนางเอกยุค เก้าสิบ หญิงชฎาธิรัตน์ เลิศทวีสิน หรือชื่อเดิมฌัชฌา รุจินานนท์ที่ฝากผลงานไว้มากมายทั้งงานแสดง การถ่ายแบบถ่ายภาพยนตร์และผลงานที่เป็นที่รู้จักของหญิงก็คือเรื่อง สิบแปด ฝน โดยหญิงได้มีโอกาสโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงเพราะชักชวนของผู้กำกับชื่อดังพจน์อานนท์ทราบว่าปัจจุบันหญิงฌัชฌาหลังหายหน้าจอเวทีไปเรียนต่อ จนสามารถคว้าปริญญาโทที่รัฐอิลลินอยส์อเมริกาและกลับมาเป็นพนักงานเอกชนของอสังหาริมทรัพย์ล่าสุดมีรายงานว่าหญิงได้หวนคืนรับงานในวงการอีกครั้งในรอบเก้าปีในภาพยนตร์เรื่อง บอกโลกให้รู้ว่าตู่รักเมือง ซึ่งเป็นผลงานของผู้กำกับพจน์อานนท์ผู้ที่ชักนำพี่หญิงเข้าสู่วงการนั่นเอง ซึ่งเราจะได้เห็นเธอเต็มๆในภาพยนตร์ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ แต่วันนี้เรามีภาพเล็กๆน้อยๆของหญิงฌัชฌามาฝากกัน จะสวยออร่าหรือเปลี่ยนไปแค่ไหนลองไปชมกันเลยค่ะ